พอถึงบางรักเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเราอยู่ที่เซ็นทรัลบางรักนะครับ ก็แปลงโฉมใหม่นะเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรกินบ้างตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวเราเดินลงข้างล่างก่อนนะครับชั้น B B F นะครับ ใช่หรือเปล่า ชั้นท็อป ข้างล่าง ก็จะต้อนรับด้วย ท็อปก่อนนะครับแต่น่าจะเป็นแหล่งรวมของกินแหละดูท่าทาง กินอะไรดีอ่ะซับเวย์ไหม กินข้าวอ่ะเท่านั้น <laughs> ก๋วยเตี๋ยวอะไรเอาไว้ก่อน มี EMR ด้วย
เปลี่ยน
เนี่ยท็อปใหญ่มาก ร้านเครื่องดื่มอะไรอีกแล้วเนี่ย มีโอชายะด้วยผมไม่ได้กินนานมากแล้วโอชายะ ปังสยาม โอเคงั้นเดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนสุดก่อนนะ ขึ้นไปบนสุดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงมา เผื่อว่าข้างบนจะมีฟาสต์ฟู้ดหรือเปล่า ลองดูแล้วกันนะโฉมใหม่ไม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยอะจำอะไรไม่ได้เลย ขึ้นเลยขึ้นด้วยครับ ขอโทษนะครับ
ไปชั้นไหน
บนสุดอะชั้น 5มันให้ขึ้นปะล่ะชั้น 4ชั้น 5มันไม่ให้ขึ้นใช่ไหม ชั้น 4
มีแค่สี่เอง
ทำลิฟต์เผื่อไว้ ออกไหมลูกให้ออก อ๋อนี่มีฟันซิตี้หน่อยขอดูแผนผังหน่อยดิ ก็ลิฟต์มาได้แค่ชั้น 4นะเพื่อนๆชั้น 4ก็จะเป็นของใช้ในบ้าน มี
โอ้ร้านอาหารซูชิโร่
มินิ ซูชิโร่เหรอ อ๋อถ้าร้านอาหารก็น่าจะมีร้านนี้แล้วก็ชั้น 3ก็จะเป็น เครื่องแต่งกายผู้ชายนะครับ ชั้น 2เป็นเกี่ยวกับเด็กและสตรี
เด็กและสตรี
ชั้น 1เป็น นาฬิกาเครื่องประดับเครื่องสำอางรองเท้าผู้หญิงอะไรเงี้ยนะฮะ
ร้านอาหารส่วนใหญ่อยู่ชั้นบี
แสดงว่าร้านอาหารอยู่ชั้น B นะครับ โอเคเราอยู่ชั้น 4F นะก็เดี๋ยวเราเดินลงข้างล่างกันนะครับ ไปทีละชั้น ถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ ชั้น 5ขึ้นไม่ได้
ชั้นห้าสำนักงาน
โอเคก็ประมาณ
ผู้จัดการสาขา
อ๋อมี power buy ซูชิโร่แอบมาหลบอยู่คนเดียวเลยเนาะ <laughs> ร้านเดียวอยู่บนสุดนะ เห็นปะเห็นร้านเนาะ นะผมคงไม่ได้เดินอ่ะโอเคเดี๋ยวเดิน ให้ครบรอบแล้วก็ลงเลยละกันนะชั้นนี้ก็จะเหมือนของใช้ในบ้านนะเพื่อนๆจานชามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ร้านอาหารมีร้านเดียวฟาสต์ฟู้ดไม่มีอะครับเพื่อนๆ ไปอันนี้ผมก็ไม่ได้เดินละเอียดนะก็ดูคร่าวๆนะครับ ของใช้ในครัวในเรือนในบ้าน ไปเดินลง จริงๆก็มีชั้น5แหละทำลิฟต์เผื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะบันไดเลื่อนเนี่ยทำเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วชั้น5แต่ไม่ได้เปิดนะครับ
ไม่ข้างบนมันเป็นออฟฟิศ
แต่ห้างสะอาดมากเลยเนาะแบบยังใหม่อยู่เนาะ ก็อันนี้ชั้นอีกชั้นหนึ่งนะขายเครื่อง เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายผู้ชายนะครับสปอร์ตกีฬาอะไรเงี้ย ต่อไปจะเป็น ของเด็กเนาะน่าจะชั้น2หรือเปล่า ไม่จริงๆมันจะต้องมีเขียน ชั้นไว้ตรงนี้เนาะอันนี้ ป้ายมันก็ไม่บอกอีกโอ้อะไรวะแปลกๆมาเดินลงเลยนะ
บอกว่าชั้นหนึ่ง
ไม่รู้ได้หรือเปล่าด้วย อันนี้ชั้น1แล้วเขาเรียกว่าชั้น1แล้วกันนะฮะเขามีแมคโดนัลล์ ข้างล่างเมื่อกี้เราก็เดินแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ จะไม่ใหญ่มากนะร้านอาหารในชั้น1จะอยู่เกาะด้านริมถนนหมดเลย
โดนัลด์สตาร์
เนาะมี KFC มี
สี่สตาร์บัค
Swensen's แมคโดนัลล์สตาร์บัคนะครับผม